วันนี้จะพาทุกคนหนีร้อนมาเสพงานอาร์ตที่งาน Van Gogh Alive กัน ในงานมีอะไรบ้างเคอรี่พาเที่ยววันนี้จะพาไปดู เข้ามาที่โซนแรกเนี่ยก็จะมีโซนที่เป็นประวัติภาพต่างๆของแวนโกให้เราได้อ่านนะคะ แล้วก็จะมีฉากห้องนอนแวนโกซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถเข้ามาถ่ายรูปได้เลย เดินเข้ามาอีกโซนหนึ่งเนี่ยเราก็เจอกับห้องฉายภาพขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็เป็นการนำเอาผลงานดังๆในช่วงปี 1880 ถึง 1890 ของแวนโกมากกว่า 3,000 ภาพมาฉายบนกำแพงสูง 6 เมตร พร้อมกับเปิดเพลงคลาสสิกไปด้วยค่ะ อันนี้ก็คือนั่งดูเพลินๆไปได้เลยนะ หรือใครจะมาถ่ายรูปที่ห้องนี้บอกเลยว่าห้องนี้สวยมากๆ มาต่อกันที่โซนต่อมาค่ะ อันนี้ก็คือเป็นการจำลองภาพของแวนโกที่เอาของจริงเนี่ยมาผสมกับ digital art อย่างห้องนี้แอดมินชอบมากก็คือเป็นห้องดอกทานตะวันทั้งห้องเลย ถ่ายรูปออกมาก็คือน่ารักสุดๆ ส่วนตรงนี้ก็เป็นผลงาน Starry Night ค่ะที่เราสามารถมาถ่ายรูปคู่ได้จบงานอย่าลืมมาเปลี่ยนตัวเองให้เป็นภาพแวนโกกันด้วยนะคะ อันนี้ก็คือน่ารักไม่ไหว ออกจากงานมาเนี่ยเขาก็จะมีโซนสำหรับซื้อของฝากด้วยนะสำหรับคนที่สนใจมาที่งานนะคะ งานนี้เขาจัดตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 กรกฎาคม ที่ไอคอนสยามชั้น 6 ตัวงานจะมีค่าเข้างานนะคะ สามารถซื้อที่หน้างานได้เลย หรือว่าจะซื้อล่วงหน้าไปก่อนก็ได้เหมือนกันแต่